กำแพงที่มองไม่เห็น ถ้าเราเห็นเนี่ยเราแก้ไปแล้ว ถ้าเราเห็นชีวิตเราก็ดีไปแล้ว ฉะนั้นเวลาที่คนบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองติดอะไร ถ้าไม่ได้มีดวงตาตระหนักรู้ขึ้นมาเหมือนตอนที่ปรินตระหนักรู้ในตัวเองขึ้นเรื่องทฤษฎีกลับหลังหันเนี่ย มันถึงต้องอาศัยคนอื่น หรือถ้าคุณไม่มีคนอื่นให้อาศัย เดี๋ยวปรินจะบอกว่าดูเองดูยังไง แล้วมันไปตอบคำถามที่บางคนบอกว่าฉันไม่มี มีนะ บางคนฟังรายการอยู่เนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีปัญหาอะไร กำพงกำแพงเลยไม่มีอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาไม่มีปัญหาอะไรเลย <laughs> คุณไม่มีเลยเหรอในชีวิตอ่ะ <laughs> ไม่มีเลยเหรอ การงานการเงินสุขภาพความรัก ยอดเยี่ยมเกรียงไกรยิ่งใหญ่เก่งกล้าทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> มันต้องมีนะ เราต้องยอมรับนะ เพราะว่าบางทีเรามองจากจุดที่เราอยู่มันไม่เห็นไง อ่า นะคะ ยอมรับก่อนค่ะว่ามี มีนะคะ แล้วเราถึงจะไปต่อได้ การทำลายกำแพงที่มองไม่เห็นเนี่ยค่ะ อันดับแรกสไลด์แรกเราบอกไปแล้วเนาะ ต้องรู้ก่อนว่ามีนะคะ อันดับที่สอง ปรินขยายความให้ดูว่ากำแพงในใจนะคะ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นตัว ตัวล็อกเราเนี่ย มันไม่ได้ดูเป็นรูปกำแพงหรอก มันก็ดูเป็นรูปภาพความสำเร็จของชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณไปยึดติดมัน มันจะเป็นกำแพงทันทีนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไม่เรียนรู้ อย่างที่ปรินบอกเราอยู่ในจุดของการทำเหตุ จุดนี้อยู่แบบไหนมันจะดี อยู่แบบนี้ค่ะ อยู่กับระดับน้ำในแก้วที่พร้อมเรียนรู้ มันไม่ว่าจะมาครึ่งแก้ว ค่อนแก้ว ปริ่มแก้ว ตรงไหนก็ได้ แต่มันต้องพร้อมเรียนรู้ ต้องพร้อมเปิดใจ ต้องพร้อมรับสิ่งใหม่นะคะ ต้องพร้อมที่เราจะต้องรู้ว่า เฮ้ย เรายังไม่รู้ มันมีเรื่องที่เราไม่รู้แน่ๆ ต่อให้วันนี้เรารู้สึกว่า เออ เป็นมนุษย์มงคลนี่มันก็ดีเนาะ มันก็สบายใจดี มันก็ปล่อยวางอะไรได้เนาะ มันก็มีชีวิตที่ลื่นปรื๊ดดีเนาะ แต่ในอีกแก๊ปหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องเหลือไว้ว่า แต่มันก็ต้องมีที่ยังไม่รู้ที่เรายังทำผิดอยู่แน่ๆ ทำผิดด้วยความเข้าใจผิดนึกว่ามันถูกอ่ะ มันต้องมีแน่นอน มันเลยมีที่ว่าง เขาถึงบอกว่าเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วใช่ไหมคะ มีที่ว่าง มันต้องมีสิ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้ แต่ละวันของเราอ่ะ เราจะแค่ใช้ชีวิตไปบนเบสของ ของพลังงานเดิมที่เราคิดว่าเราเป็นแล้วมันดีแล้วอ่ะ เราก็ไม่ขวนขวาย เราก็ไม่แก้ไข เราก็ไม่ลดสิ่งใด ไม่เพิ่มสิ่งใด ให้มันถูกต้องตามสัจธรรมเสมอ เราต้องรู้ก่อนว่ามันมีแน่ๆ ปรินนั่งพูดทุกวันเนี่ย ปรินก็ต้องรู้ตัวเองว่าฉันก็ยังมีเยอะเลยแหละ ไอ้สิ่งที่ฉันเข้าใจผิดน่ะ แล้วยังทำไม่ถูกต้องตามหลักสัจธรรมจริงแท้น่ะมี อยู่ในระดับนี้ตลอดเวลา แล้วก็เปิดใจนะคะ เปิดใจรับ โดยเฉพาะสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยอ่ะ อันนั้นน่ะยิ่งต้องฟัง หรือไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ถูก นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องไปเห็นให้ได้ว่า ต้องอนุญาตให้มันอยู่ตรงนั้น อย่าไปตัดสินมัน ปรินว่ากำแพงอันนึงที่ ที่เรามี เราต้องแก้ ถ้าไม่แก้มันก็จะกลับมาเกิดกันอยู่แบบนี้ ก็คือไอ้การเห็นถูกเห็นผิดนี่แหละ ปรินก็มีทุกวันนี้บางทีเรานั่งฟังข่าวลอยๆเข้าหูมา เราก็แบบตัดสินน่ะ หรือไม่ก็มีความเห็นน่ะ เออ เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยเนาะ อย่างเงี้ย นึกออกไหม โอ้ย ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะ เนี่ย แค่เนี้ย จิตมันเป็นเรื่องละเอียด การที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ย หรือว่าปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าคนใดก็ตาม จิตใดก็ตามที่ไม่ต้องนิยามว่าอยู่สังกัดศาสนาไหนอะ แล้วเขากลับสู่ดินแดนพิจิตพิสุทธิ์ได้อะ มันละเอียดมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ มันละเอียด มัน มันเกินสิ่งที่ตอนเนี้ยมนุษย์อย่างเราที่ยังมานั่งคุยกันอยู่ในโลกโลกีเนี่ย จะยอมรับได้ พฤติกรรมของเราหลายๆอย่าง ความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกของเราอะ มันยังไม่ไปถึงจุดนั้น เราจะได้รู้ตัวเอง รู้ซะว่ามีอะไรที่ไม่รู้อยู่อีกเยอะ ถ้ายอมรับซะก่อนว่าเรามีอะไรไม่รู้อีกเยอะ เราถึงจะบอกว่าตัวเองมีกำแพง ที่จะต้องแกะ จะต้องเข้าใจ จะต้องทำลายมัน ทำลายแบบความเข้าใจ ทำลายด้วยการขอบคุณ ทำลายด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองไปต่อ เห็นไหมคะ อยู่ในสภาวะพร้อมเรียนรู้เสมอ เพราะเรามีเรื่องที่ยังเข้าใจผิดแน่ๆค่ะ เราถึงยังต้องมานั่งคุยกันอยู่ตอนนี้ แล้วเวลาเราเข้าใจผิดเนี่ย มันจะเหมือนถูกในชีวิตเรา มนุษย์มงคลถึงพูดเสมอเลยว่า ทุกคนถูกหมดในโลกของตัวเอง เราอยู่กันบนโลกคนละใบ ไม่มีโลกของใครที่เหมือนกัน เรามองสิ่งเดียวกัน เราก็เห็นมันในความรู้สึกที่ต่างกัน แล้วเราก็ถูกในมุมของเรา ทุกคนก็ถูกในมุมตัวเอง แต่ประเด็นคือเราไม่ต้องการความถูกแบบที่ยังปรุงแต่งมนุษย์ เราอยากจะถูกแบบสัจธรรม เนี่ย สิ่งที่ถูกต้องตามสัจธรรมเสมอ เห็นไหมคะ นะ อยู่ในระดับน้ำในแก้วที่พร้อมเรียนรู้ค่ะ สิ่งที่ถูกต้องตามสัจธรรมเสมอนั่นแหละ เราจะทำให้เราเห็นกำแพงที่ตอนแรกมองไม่เห็น เรานึกว่ารู้ แต่เรารู้น่ะมันไม่ถูก เรานึกว่ารู้ แต่ที่จริงเรารู้มาผิด เอ่อ เรานึกว่ามันมี แต่ที่มันไม่มี หรือบางอย่างเราคิดว่ามันไม่มี แต่จริงมันมีอยู่ เนี่ยค่ะ ทฤษฎีกลับหลังหันเนี่ยมันเหมือนกับการทะเลาะกับตัวเองได้อะ คานอำนาจคัดค้านตัวเอง เราเป็นฝ่ายค้านให้ชีวิตตัวเองได้อะ ไม่ใช่เห็นด้วยทุกประการนะคะ บางอย่างก็เห็นด้วยดีงามแล้วไปต่อ บางอย่างต้องค้านตัวเองเป็น ต้องค้านได้นะคะ ไม่งั้นเราก็จะมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม เราวนลูปอยู่แบบนี้มานานแล้วนะคะ การวนลูปครั้งนี้ก็ขอให้มันกระเตื้องขึ้น พัฒนาขึ้นสักอีก สองสาม มิลลิเมตรก็ยังดี ดีกว่าอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยนะคะ